อาจารย์ขาเมื่อสักครู่เราคุยกันบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะทะเลไทยเนี่ยคึกคักแล้วก็มีข่าวแบบว่าตลอดเลยตั้งแต่ต้นปีมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจอปลาออฟิศเป็นปลาหายากนะคะเจอในไทยแล้วก็เจอวาฬขาวนะคะวาฬขาวมูระแล้วก็เรื่องของเอลนีโญเรื่องของอากาศอะไรที่มันตอนนี้อากาศถ้าเราดูเรื่องของปีนี้ค่ะเราใช้คำว่าอากาศมันแปรปรวนหรือวิปริตมากน้อยยังไงถ้าอาจารย์ดูจากสิ่งที่อาจารย์ศึกษามาค่ะ
ครับอธิบายให้ฟังสั้นๆนะฮะง่ายๆ ประเทศไทยเนี่ยฮะเรา <coughs> โทษทีฮะประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ตรงกลางระหว่างสองมหาสมุทรก็คือแปซิฟิกนะฮะก็คืออ่าวไทยเนี่ยอยู่ฝั่งแปซิฟิกอันดามันอยู่ฝั่งมหาสมุทรอินเดียนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในมหาสมุทรแปซิฟิกมีปรากฏการณ์ที่เราเรียกกันว่าเอลนีโญลานิญาซึ่งเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นคือแปซิฟิก
ค่ะ
ในมหาสมุทรอินเดียก็มีปรากฏการณ์เช่นกันแต่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขาเรียกกันว่า IOD แต่หลักการมันก็เหมือนกับเอลนีโญลานิญาแต่เอลนีโญลานิญานี่คือแปซิฟิกนะครับขณะที่อินเดียก็มีปรากฏการณ์ของเขานะฮะ
อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่เกิดปรากฏการณ์พร้อมๆกันสองฝั่งเลยเพราะว่าในแปซิฟิกก็เกิดเอลนีโญขณะที่ในมหาสมุทรอินเดียก็เกิดปรากฏการณ์ IOD ซึ่งมันมีความต่างกัน ในแปซิฟิกเนี่ยในอ่าวไทยน้ำร้อนขณะที่ในอันดามันน้ำเย็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยว่าปลา oarfish โอมูระหรือปลาต่างๆแปลกๆที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาเฉพาะในอันดามันอย่าเข้าใจผิดว่ามันมาทั้งทะเลไทย
อ่า
มันมีเฉพาะอันดามันนะฮะแถวภูเก็ตแถวอะไรพวกนั้นเนื่องจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย
อ๋อ
ขณะเดียวกันเราก็มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในแปซิฟิกที่เรารู้จักกันในนามของเอลนีโญเนี่ยอันนั้นก็ส่งผลกระทบมาสู่เมืองไทยซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดถามว่าอันไหนแรงกว่ากันก็บอกได้ว่าเอลนีโญจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่กระทบเฉพาะทะเลแต่มันจะเห็นภาพชัดเจนเพิ่มขึ้นในเรื่องของ อุณหภูมิอากาศความแห้งแล้งและอื่นๆนะฮะ
อืม
เข้าใจที่ผมพูดนะฮะใจเย็นๆเข้าใจตรงสองอันนี้ก่อน
อืม ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าเกิดเข้าใจสองอันนี้ก็จะเข้าใจว่าอันที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดมาไม่รู้กี่ร้อยล้านปีแล้วเกิดมาตลอดโลกเนี่ยมีมาตลอด
อือฮึ
แต่คราวนี้เนี่ยมันมีอีกอันนึงเสียบเข้ามาใหม่ซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาโดยพวกเรานะฮะเขาเรียกโลกร้อน
อืม
ก็ผมคงไม่ต้องอธิบายว่าก๊าซเรือนกระจกทำให้โลกร้อนยังไงนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าง่ายๆก็คือโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะหยุด
อ่า โอ
เพราะฉะนั้นไอ้ปรากฏการณ์ที่เดิมๆอยู่ในธรรมที่มีอยู่ในธรรมชาติเช่นเอลนีโญก็มีอยู่แล้ว
้
ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนปีแล้วมันก็มีอยู่แล้วมาทุก5ปี8ปีเพียงแต่ว่าไอ้ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่าพอโลกร้อนมันเข้ามา
ค่ะ
มันยิ่งดันให้เอลนีโญเนี่ยแรงขึ้น
อืม
เข้าใจไหมฮะ
อืม
สังเกตได้อย่างชัดเจนว่า ปีนี้เราเรียกหน้าหนาวอะฮะ
ค่ะ
มีเป็นระลอกระลอกค่ะอาจารย์
ปีนี้เรียกละ
ระลอกแผ่วๆแล้วกันรู้สึกจะไปอยู่ดอยอินทนนท์นะถึงจะเรียกระลอก
ระลอกแผ่วๆเออ อาจจะแบบว่าเป็นแบบ2
ใช่
วัน3 วันแล้วก็กลับมาร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันหายไปนานแล้วนะไอ้ 2-3 วันมีตรงไหนก็ไม่รู้หาไม่
ค่ะ
อืม
เคยเจอรู้จะปีที่แล้วเดือนธันวามีอยู่ชุดหนึ่งแล้วก็หายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นในภาพอย่างชัดเจนว่าปีนี้เนี่ยหน้าหนาวของเราเนี่ยร้อนผิดปกติ
อืม
ค่ะใช่
มันมีแค่ลมหนาวมาวูบแล้วหน้าหนาวถ้าเกิดมากัน5
อืม
วันก็ไม่เรียกฤดูหนาวแล้วฮะเขาเรียกว่าสัปดาห์หนาวมากกว่า
สัปดาห์หน้า
อืม
<laughs> ค่ะ
เพราะว่า ระยะหลังเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ปีนี้เราเห็นชัดเป็นพิเศษว่าหน้าหนาวเนี่ย มันไม่ค่อยมามันมาแล้วลอกเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ
อืม
ซึ่งอันนั้นก็เป็นเนื่องจากปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังถึงระดับแรงสุดแล้วเราคุยกันเรื่องเอลนีโญกันมาหลายครั้งผมก็จำได้ว่าผมมาพูดออกสถานีหลายครั้งแล้ว
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
นะฮะแต่คนนี้เนี่ยถ้าถามว่าตอนไหนก็คือตอนนี้แหละเดือนมกราเนี่ยคือพีคของเอลนีโญแล้วไอ้ที่ผ่านมาเดือนสิงหากันยาที่คุยกันมานั้นมันเริ่มมีเข้าสู่เอลนีโญแต่ณเดือนนี้เนี่ยคือเดือนที่พีคสุดละ
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงจนหายไปหายไปเมื่อไหร่ก็หายไปประมาณมิถุนายนนะครับเพียงแต่ว่าไอ้จากมกราไปถึงมิถุนามันดันเป็นช่วงหน้าร้อนของเรา
อ
เข้าใจตรงนี้นะ
อืม
ืมค่ะ
ฮะ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มเข้ามาเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแต่เมืองไทยมันช่วงนั้นเป็นปลายหน้าฝนเข้าหน้าหนาวเพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันก็โดนกดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติของฤดูกาลขณะที่เอลนีโญกำลัง เข้ามาแทรกแต่มันก็ยัง ข่มได้ไม่ได้มากแต่ขนาดนั้นเราก็ไม่แทบจะไม่มีหน้าหนาวแล้วแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาเอลนีโญยังไม่หมดขณะที่เราเข้าหน้าร้อนมันก็กลายเป็น double ร้อน
อ
อืมอื
มแต่ซึ่งมันก็จะร้อนกว่าทุกๆปีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ม
กว่าปีปกติฮะเพราะเอลนีโญมา5
กว่า
ปี 8 ปี
อืม
ทุกครั้งทุก5 ปี 8 ปีมาถ้าเกิดเราเอาครั้งหลังสุดก็คือปี16 2016นะฮะโทษทีผมพูดเป็นภาษาคศนะฮะ2016อันนั้นก็คือช่วงที่ร้อนเพียงแต่ว่าถ้าถามว่ามันจะร้อนกว่า2016ไหมมันตอบไม่ได้นะวันนี้เพียงแต่ว่าตอบได้ว่า เนื่องจากโลกร้อนมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเอลนีโญในอนาคตก็จะร้อนกว่าเอลนีโญวันนี้
ค่ะ อืม
เนื่องจากโลกร้อนมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเข้าใจไหมฮะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าต้องเตรียมสะสมทรัพย์เพื่อจ่ายเอาไว้จ่ายค่าแอร์ <laughs>
เราไม่ต้องจ่ายนะฮะค่าแอร์ฟรีเหรอรัฐบาลเขาให้แอร์ฟรีเหรอดีใจจัง
เออ อ่าอ่ะ
เอาก็พูดมันตรงไปตรงมาแล้วฮะพอดี
อืม
ผมเข้าช่องค่ะผมเข้าสถานีวิทยุเกือบทุกอาทิตย์
เออ
ผมก็รู้อยู่แอร์เราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็รู้นะว่าถ้าเกิดอุณหภูมิมันร้อนขึ้นมาเป็นกรุงเทพ40
เออ
องศาเนี่ยแอร์ที่สมัยก่อนกรุงเทพ35แอร์มันก็ทำงานเปิดตลอด8ชั่วโมงมันจะทำงานจริงๆสัก 4ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดมัน40เปิด8ชั่วโมงมันก็ทำงาน6ชั่วโมงหรือ7ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
ค่าไฟมันก็ทั้งขึ้นมันเป็นเรื่อง 1 บวก
อ่า
1 เป็น 2อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมไว้แล้วกัน
ค่ะ อ่ะก็ จะร้อนกว่า
หึ
ปี
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาร้อนกว่า
ร้อนกว่าปีที่แล้วแน่นอน
อ่าที่
ร้อนกว่าปีที่แล้วหรือ 2-3 ปีที่แล้วซึ่งเราเป็นปีลานีญาไอ้นั่นมันเราจะเย็นกว่าปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าร้อนขนาดไหนร้อนกว่าไหนก็บอกได้ว่าร้อนกว่า
ค่ะ
2-3 ปี 4 ปีที่ผ่านมา
ค่ะอาจารย์ทีนี้กลับมาดูเรื่องของเอลนีโญที่จะทำให้มีผลกระทบกับทางทะเลกันบ้างอย่างที่อาจารย์บอกนะคะเราเจอแบบสัตว์แปลกๆหายากอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะ
อืม
อันนั้นไม่เอลนีโญฮะอันนั้นคืออินเดียฮะจำง่ายๆว่าไอ้น้ำเย็นอันดามันนั่นอินเดียฮะมหาสมุทรอินเดียเอลนีโญอยู่แปซิฟิกผมถึงอธิบายตรงนี้ตั้งแต่ต้น
อ๋อ
ไอ้สัตว์
อ่า
อ๋อ
แปลกๆทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดในมหาสมุทรอินเดียซึ่งปีนี้ดันมาทับพร้อมๆกันกับเอลนีโญ เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาง่ายๆเอาอินเดียก็เอาทีละเรื่อง
อืมอื มอืม
อืมอืม
เอาถ้าเกิดเอาสัตว์แปลกเนี่ยก็บอกว่าในปรากฏการณ์ในมหาสมุทรอินเดียกำลังจะหมด เพราะฉะนั้นสัตว์แปลกๆจะอยู่อย่างมากก็เดือนมกราคมกุมภาก็หมดแล้ว
อืมอินเดียคือ
เราจะไม่เจอสัตว์แปลก
IOD ปรากฏการณ์นี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ IOD จะหายไปอีก5 ปี 8 ปีเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ตามวัฏจักรปกตินะฮะโลกเรายุคนี้มันไม่ค่อยปกติเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราเจอสัตว์แปลกในปีหน้าไหมก็คงไม่
อืม
เราจะเจอถึงเมื่อไหร่ถ้าอยากไปดำน้ำดูสัตว์แปลกเดือนนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วจะรีบไปก็รีบไปแต่ลืมเก็บเงินไว้จ่ายค่าแอร์ด้วย แล้วก็ เพราะงั้นต้องแยกเรื่องกันถามไม่เป็นคำถามผมจะตอบได้แต่ถ้าเกิดให้อธิบายแนะนำให้ไปเรียนที่คณะประมง
อ่า <laughs>
เพราะมันยาวครับ
เออ
อาจารย์ทีนี้ขอถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะอาจารย์ไอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยขอถามภาพกว้างนิดนึง มวลมนุษยชาติที่พยายามที่จะเร่งเรื่องนี้เป็นคอป26 27มา28แล้วเนี่ยค่ะ <laughs> มันจะทันมันจะทำได้
อืม
อ๋อเดี๋ยวเรามี29อีกไม่ต้องห่วงเรามีทุกปี29
จริง
30ทันอะไรฮะคือตั้งแต่เราเลิก
ทันกอบกู้วิกฤตโลกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ทันนี่มันแปลว่าอะไรนะเราไม่ร้อนตายมั้งแต่เราอาจจะจ่ายค่าแอร์ตายหรือ
อืม
อาจจะต้องอพยพก็ตอนนี้ก็อพยพย้ายถิ่นกันแอฟริกามาไม่รู้กี่สิบล้านคนเข้ายุโรปไม่เห็นเหรอฮะ
อืม
เพราะว่ามันแห้งแล้ง คือคำว่าทันนี่มันแปลว่าอะไรอ่ะทันที่เราจะใช้ชีวิตอย่างสงบเหมือนปัจจุบันเนี่ยผมกล้าบอกว่าในอนาคตอีก10 ปีข้างหน้าชีวิต ที่เราคิดว่าลำบากแล้วในปัจจุบันจะลำบากมากกว่านี้
อืม
เนี่ยนั่นน่ะสิคะ <laughs> เอาแค่รักษาสภาพเท่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังทำ
เพราะฉะนั้นคำว่า ไม่ทันเนี่ย
ไม่ทัน
ทำไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
อืม
เอาแค่รักษาสภาพทุกวันนี้ถ้าเกิดเอาคำว่าทันหมายความว่ารักษาสภาพทุกวันนี้เขาบอกว่าเท่าที่มองไป ผมไม่คิดว่าจะทำได้จนผมแก่ตาย
โอ้ค่ะ
มันจะแรงกว่านี้
ค่ะค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะทุกคนก็บอกเหมือนกันนะงั้นเลขาสหประชาชาติจะมา แถลงกาข่าวได้ไงว่าไม่ใช่ global warming กลายเป็น global boiling
อืมอืม
โลกเดือดถ้าเกิดเขาคิดว่าทันเขาคงไม่ตะโกนหรอกว่าโลกไม่ร้อนแล้วโลกเดือดแล้วล่ะครับไอ้นี่เลขา
ใช่
UN นะครับ
อืมใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ NGO นะฮะแยกกันให้ถูกนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดเป็นนักวิทยาศาสตร์ถามคนไหนเขาก็บอกทั้งนั้นนะว่าไม่ทัน
อื
อ่ อ่าแล้วก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศนะคะมันก็วิกฤตที่ เราจะต้องหาทางรับมือให้ได้อาจารย์ทีนี้ย้อนกลับมาอย่างเรื่องของสัตว์ทะเลแปลกๆที่เราเจอเนี่ยมันไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณอะไรใช่ไหมคะเหมือนที่เขากลัวกันว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องของ ภัยพิบัติอะไรที่ตามมาอาจารย์จริงๆอยากจะคุยกับอาจารย์ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะอืม
คือ คือจริงๆต้องพูดตามตรงว่าอาจารย์ธรอยู่
ฮัลโหลค่ะอาจารย์สัญญาณอาจารย์ขาดหาย
ได้ยินไหมได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะ
คือผมอยู่มา30กว่าปีกับการตอบคำถามนี้ผมตอบทุกปีไม่ว่าจะปลาตายหรือตัวอะไรตายก็ตามผมยังไม่เคยเห็นว่าคำตอบผมผิดเลยและตอนที่เกิดสึนามิเนี่ยไม่มีใครถามแต่เกิด
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นจงสบายใจได้ครับปรากฏการณ์เหล่านั้น
อืม
มันไม่ได้บอกว่าจะมีแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดหรือใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราไม่สามารถคาดการณ์สิ่งเหล่านั้นได้ ล่วงหน้านานๆแม้กระทั่งญี่ปุ่นซึ่งผมก็อยู่ตอนที่มันไหวเนี่ย
อืม
โทรศัพท์มัน alarm เนี่ย
ค่ะ
แทบจะพร้อมกับแผ่นดินไหวเลยครับ ไม่ใช่ alarm ก่อนชั่วโมงนึงนะ
อืม
alarm แทบพร้อมกันแล้วดังปื๊ดแล้วก็ไหวเลยนั่นคือญี่ปุ่นนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ประเทศที่รับมือแผ่นดินไหวดีที่สุดในโลกเขายังเตือนภัยล่วงหน้าได้จี๊ดเดียว ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดเป็นเราไม่สามารถทำนายแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดได้แม้กระทั่งดูสัตว์หรือดูอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็เป็นแค่เหตุบังเอิญเหมือนกับออฟฟิศปลาพญานาคบอกเป็นปลาแผ่นดินไหวมันก็เป็นแค่เหตุบังเอิญไม่มีข้อมูลทางวิชาการรองรับว่าเราสามารถดูพฤติกรรมจากสัตว์หรือสัตว์แปลกๆหรือใดๆที่จะบ่งชี้ถึงแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดได้ในอดีตมันอาจจะประจวบเหมาะกันเฉยๆแต่ถ้าเกิดถามว่าได้ไหมบอกว่าไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ อืมแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่เคยเจอในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าย้อนกลับไป
ก็สึนามิไงฮะ
ไม่หมายถึงไอ้เจ้าตัวปลาออฟฟิศอะไรพวกเนี้ยแล้วก็วาฬโอมูระอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เนี่ยเราอาจจะเคยเจอแต่ตอนนั้นเราไม่มีมือถือกับไม่มี Facebook
โอ้
หรือไม่มี IG
<laughs>
เข้าใจใช่ไหมครับ
เออ
มันเป็นเรื่องปกติของคนยุคก่อนกับคนยุคปัจจุบันคนยุคก่อนเห็นปลาออฟฟิศโอ้แปลกจัง
อืม
แล้วก็เอาไปทำปลาป่นนะ
ค่ะ <laughs> อาจารย์
ขณะที่ปัจจุบันเนี่ยถ่ายรูปเลยแปลกจังยกโทรศัพท์ถ่ายลงโซเชียลแป๊บเดียวทุกคนรู้
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดถามว่าเป็นรายงานแรกไหมบอกว่าใช่เพราะว่าถ้าเกิดไอ้เจอก่อนหน้านั้นแล้วไม่ได้รายงานไม่มีเป็นทางการนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้รู้ไม่ได้เก็บตัวอย่างเข้าทางวงการวิทยาศาสตร์เราก็ถือว่า
อืม
มันไม่เคยเจอในแง่ของวิชาการ
อืมแล้วก็ทั้งสองอย่างนี้ก็คือถือว่าหายากที่สุดเลยไหมคะในโลกทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นวาฬโอมูระแล้วก็เจ้าตัวปลาออฟิศอะไรเนี่ยอาจารย์
แยกกันฮะ
อ่า
ออฟฟิศไม่ใช่เป็นปลาหายากขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันเป็นปลาที่อยู่น้ำลึกเท่านั้นหายากมันในน้ำลึกจริงๆเนี่ยคือโลกเนี่ย
อ๋อ
70% ของโลกนี่คือมหาทะเลและมหาสมุทรเข้าใจนะฮะ
ค่ะ
แล้วประมาณ 80 หรือ 90% ของทะเลมหาสมุทรคือทะเลลึก ถ้าถามมนุษย์ต่างดาวมาให้คนถามมนุษย์โลกคำถามเดียวว่าอะไรคือโลกบอกพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาขอให้ทุกคนตอบไปว่าทะเลลึก
อืม อืม
ไม่ใช่แผ่นดินไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่เอเชียไม่ใช่จีนไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นไม่ใช่รัสเซียด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
คือทะเลลึกทะเลลึกคือโลกที่แท้จริงของโลกใบนี้
อืม
ซึ่งเราไม่เคยเข้าไปสำรวจ
อืม
อืม
มากมายเราแค่กระจิบเดียวนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอสัตว์พวกนี้ปลาออฟิชอาจจะมีอยู่ล้านตัวก็ได้เพียงแต่มันอยู่ลึก
มันอยู่ลึกอ่าอืมอืม
เราไม่เห็นใช่ เราไม่เห็น คราวนี้กลับมาที่วาฬโอมูระเผือกอันนี้วาฬเนี่ยมันต้องขึ้นมาหายใจเพราะว่ามันเขาใช้ปอดเหมือนกับพวกเราเพราะงั้นเขาขึ้นมาหายใจเหมือนเราว่ายน้ำอยู่แล้วก็โผล่หน้ามาหายใจเป็นระยะวาฬก็ทำเช่นนั้นเช่นกัน
ค่ะ
วาฬเผือกเป็นสิ่งที่หายากเพราะเราเคยเห็นวาฬเราเห็นวาฬเรือวิ่งไปไหนเราก็เห็นวาฬได้แต่ไอตัวที่เผือกเนี่ยหายากเพราะงั้นถ้าเกิดถามว่าโอมูระเผือกหายากไหมยากกว่าออฟฟิศหลายสิบหลายร้อยหลายพันเท่า
อื
อืม
โดยเฉพาะวาฬโอมูระที่ไม่เคยมีรายงานว่ามีเผือกมาก่อนทั้งโลก
ม ค่ะ
นะฮะไม่เคยมีรายงานวาฬชนิดนี้ที่เป็นวาฬเผือกอาจจะมีวาฬเผือกแต่เป็นชนิดอื่นไม่ใช่ชนิดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเป็นหนึ่งในโลกไหมสำหรับวาฬชนิดนี้คำตอบคือใช่
โอ
อ้
ก็เหืมือนที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราเจอมันจริงๆในประเทศไทยก็ถือว่าเป็น
ม
double double แบบข่าวดีในโลกเลยอย่างนี้
ก็ไม่มีที่ไหนในโลกฮะถ้าเกิดถามว่ามีที่อื่นไหมจะ คนมีเงินพันล้านอยากไปดูวาฬโอมูล่าเผือกก็บอกว่าไงๆก็ต้องมาเมืองไทย
อ๋ออ๋อ โอ
อืม้
ตอนนี้ก็ยัง
จะต้องหาให้เจอด้วยนะ
<laughs> ใช่
หาไม่เจอ
แต่ตอนนี้อยู่ไหนยังไม่รู้
ก็เลยจะถามอาจารย์อยู่เลยว่าคืบหน้าตอนนี้
ผมจะไม่รู้ ผมไม่ได้แฟนวาฬนี่หว่าแฟนผมจะไม่รู้เลยตอนนี้อยู่ไหน
<laughs> อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาก็ตามหากันดูตามหากันอยู่เพียงแต่ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยวาฬโอมูล่าเผือกถ้าเจอก็ดีเพียงแต่ว่าพอเจอวาฬเผือกเสร็จแล้วก็มีการสำรวจทะเลครั้งใหญ่เราเจออีก6ตัว
อืมค่ะ
แต่ไม่ใช่วาฬเผือกนะฮะแต่เป็นวาฬโอมูล่าซึ่งเฉพาะวาฬโอมูล่าเฉยๆก็หายากแล้วถามว่าเจอวาฬเผือกได้ดียังไงก็บอกว่าเกิดมาเราไม่เคยมีการสำรวจทะเลลึกๆทะเลนอกชายฝั่งขนาดนั้นมาก่อนพอมีวาฬเผือกเราไปหาวาฬเผือกแต่ข้อมูลที่ได้รับมาจากการไปทำหาวาฬเผือกทำให้เรามีข้อมูลว่ามีวาฬโอมูล่าอีก6ตัวนะว่ายอยู่รอบๆภูเก็ต
อ่า
เข้าใจไหมฮะซึ่งมันมีประโยชน์มาก
อืม มันบ่งบอก ถึงอะไรในทะเลไหมคะอาจารย์ความสมบูรณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำ
บอกว่าเราไม่เคยสำรวจทะเลเลยไง
อ่า
บ่งบอกไหมบ่งบอกว่าเราไม่เคยมีงบ ทุกคนรักวาฬแต่ไม่เคยมีงบไปสำรวจวาฬทุกคนอยากอนุรักษ์วาฬแต่ไม่เคยมีงบไม่รู้แม้กระทั่งมีวาฬกี่ตัวเราจะไปอนุรักษ์กับผีอะไรล่ะเ
อืม
<laughs> เออเออ
ข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นส่งสิ่งที่บ่งบอกก็คือตอนนี้เราเริ่มทำการสำรวจเรามีข้อมูลแล้วเรารู้สึกโอ้โหมันมีเยอะนะขนาดมันเป็นวาฬหายาก มีอยู่ไม่กี่ที่ในโลกเมืองไทยมีต้อง6ตัวเฉพาะรอบเกาะภูเก็ต
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะนำพาไปสู่การอนุรักษ์วาฬการท่องเที่ยวชมวาฬหรืออื่นๆเหมือนกับสมัยก่อนเราเริ่มที่บรูด้าอย่างเงี้ยไม่มีใครไม่มีเรือลำไหนว่ายวิ่ง ไปดูบลูด้าเลยแม้แต่ลำเดียว
ค่ะ
คนกรุงเทพก็ไม่รู้จักบลูด้าเราทำมา20 ปีเนี่ยเห็นไหมฮะว่าคนรู้จักบลูด้ากันเกือบทั้งประเทศ
อ่า
อืม
ใครก็ใครก็อยากไปดูบลูด้าพวกพี่น้องชาวประมงก็ทำเรือหาเอาพานักท่องเที่ยวไปดูบลูด้ารายได้ก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายมหาศาล
ค่ะ อ๋อ
เมืองไทยก็เป็นข่าวดีวาฬบลูด้าก็ดังไปทั่วโลกมีภาพวาฬบลูด้าอ้าปากเหนือน้ำเนี่ยยังไงก็มาจากเมืองไทยเพราะว่าเราเท่สุด
เออ อ่าโอเค
วาฬคนอื่นก็ไม่โผล่เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะมันต้องมาทีละขั้นตอนครับ
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอข้อมูลแค่นี้นะคะอาจารย์เวลาจำกัดจริงๆจริงๆมียัง
ยังไม่จบเลยคราวหน้า
<laughs> ใช่ยังไม่จบเลยแต่ว่าเวลาจำกัดขอบพระคุณมากอาจารย์ธร
ใช่ ไม่มี
ขอบคุณ
สวัสดี
ปัญหามีความ
ค่ะ
ค่ะ
สุขเกินดีนะครับขอบคุณ
ค่
สวัสดี
ครั
ะ
ค่ะ
บดูแลทะเลด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณ